นี่อันนี้เป็นเตาเล็กเนาะเตาเล็กก็คือข้างนอกเป็น100 ลิตรนะครับข้างในเอาเป็นปี๊บนี่ปี๊บที่เผาเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ข้างในทำยังไง นะครับข้างในที่จะบรรจุเนื้อไม้อย่างนี้บรรจุไม้ไผ่แล้วก็ตัดไม้ไผ่ให้เท่ากับไม่เกินความยาวของปี๊บนี่แหละนะประมาณนี้เอาไม้ไผ่มาทุบนะครับพอตัดปุ๊บเอาค้อนทุบเลยทุบแบบทุบข้าวหลามนี่แหละทุบแล้วก็อัดไปให้แน่น จากนั้นเราก็จะมาปิดนะครับเราก็จะมาปิด ฝานะฮะ ล็อกนั่นเองล็อก เอาลวดก็ได้นะฮะเจาะ ทีนี้ด้านขอบ มันจะมีรูอยู่รวมทั้งไอ้ที่มันแตกตะเข็บหรือว่าไอ้รอยที่มันปิดด้วย ตรงนี้นะครับมันมีความสำคัญก็คือว่าพอเราล็อกฟืนแล้วนะครับเราก็จะเอาลงไปบรรจุในนี้ ครับความลง ข้อสำคัญคือด้านบนนี่อย่าให้มันรั่วอย่าให้มันมีรูรั่ว นะครับแต่ข้างล่างนี่เราเจาะเพื่อให้แก๊สมันพุ่งออกมา อย่างอันนี้เราจะบรรจุสองปี๊บนะครับนะปี๊บแรกเราก็ใส่ไปก่อนจากนั้นเราก็ใส่เชื้อเพลิงที่จะเผาคือพวกนี้จะโดนไหม้แหละนี่พวกนี้อันนี้คือปี๊บที่หนึ่ง แล้วก็ใส่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ คว่ำไป ซ้อนกันไปได้ นะฮะ หรือถ้าอยากจะเผาขยะในบ้านทิ้ง ขยะพวกนี้นะครับเราก็เอามายัดใส่ได้เลย ยัดใส่ได้เลยอะไรที่มันติดไฟเช่นกระดาษขวดพลาสติกถุงพลาสติกกล่องนม นะเราก็มาเผาเพื่ออบฟืนในนี้ การเจาะถังให้เจาะ อันนี้เป็นด้านล่าง เพราะอันนี้เป็นเปลือกเตาอันนี้ด้านบน นะครับ
ตัวถัง200 ลิตรเนี่ยนะ
ใช่เหมือนกันครับเหมือนกัน วางเทินกัน อันนี้คือบรรจุ2ใบแล้วก็เติมเชื้อเพลิงให้เต็มเอาขยะใส่ก็ได้แล้วก็จุด พอจุดเสร็จ แล้วก็เอาสแตนเลสมาคุมแล้วก็ใส่ปลอก ใส่ปล่องนะครับใส่ปล่อง เสร็จแล้วก็เอาสแตนเลสนี่ เหมือนกับถังใหญ่เพราะว่าสแตนเลสออกแบบให้มันครอบได้ทั้งใบเล็กและใบใหญ่แล้วก็จากนั้นก็จะเอาปล่อง มาปิด อันนี้หุ้มไปเพื่ออะไรครับเพื่อบังคับความร้อน นะให้มันอบ คือให้มันสะท้อนความร้อน ควันที่ออกมาข้างในเนี่ยนะ มันลอยขึ้นมามันจะมาติดตรงนี้ ติดแผ่นสแตนเลสแล้วมันจะถูกดูดเข้ามาตรงรูด้านปล่องด้านบนที่เราเจาะไว้นี่ ปล่องนี้มีหน้าที่ในการดูดควันเข้ามาเพราะตรงนี้มันจะร้อนความร้อนก็จะพุ่งขึ้นตามปล่อง ปล่องจะบังคับความร้อนให้ลอยขึ้นไป นี่ นะ แล้วถ้ามันขึ้นมายังมีควันอยู่อากาศด้านข้างจะวิ่งเข้าไป เพื่อเผาไหม้ควันตรงนี้ พอควันลอยออกมามันก็จะเหลือแต่เปลวไฟเป็นละออง ซึ่งมันไม่มีควันกระจาย รบกวนชาวบ้าน ถ้าสเปคนี้ขนาดนี้นะครับ เร็ว ประมาณ2 ชั่วโมงเชื้อเพลิงหมดแล้วปี๊บมันก็จะพ่น แก๊สออกมาเพราะว่าข้างในมันจะเป็นไม้มันก็เรียกว่าไบโอแก๊สก็พ่นแก๊สออกมามันก็จะเผาไหม้ตัวมันอีกเพราะมันออกพ่นออกมาแล้วมันเจอไฟโดยรอบใช่ไหม ทีนี้พอแก๊สหมดเชื้อเพลิงรอบนอกหมดก็ดับ ประมาณ 6 ชั่วโมง
แล้วไอ้มันช่วงรอยต่อระหว่างปิ๊บนี่มันจะไหม้ป่ะ
อ๋อไม่ไหม้ครับเพราะว่า อ๋อช่วงที่มันซ้อนกันไม่ไหม้ครับลองปฏิบัติ เราทำมาแล้ว
มาดูผลงานมาดูผลงานนี่
ผลงานที่เป็นแบบปี๊บจะเป็นแบบนี้ นี่คือผลงาน นี่นะฮะ จะเห็นได้ว่ามันแกร่งเป็นถ่านที่แกร่งขนาดเผาแล้ว เนื้อไม้ถ่านมันจะโค้งเลย นะ เนี่ย ทำเป็นยาก็ได้นะมัน เสียงที่กังวานการเผาได้ปี๊บรู้สึกจะกังวานกว่าแบบถังใหญ่เพราะว่ามันชิ้นเล็ก แล้วการหุ้มเนี่ยข้อสำคัญคือการหุ้มสแตนเลสลงนะมันหุ้มลงต่ำแต่เมื่อกี้นี่มันสูงข้างล่างมันอบไม่ได้ร้อนเท่าตัวนี้ตัวนี้จะร้อนกว่า ยิ่งเอาสแตนเลสลงมาเกือบหุ้มเกือบมิดนี่โอ้ร้อนมากนะฮะเมื่อร้อนมากอุณหภูมิสูงมากมันจะแกร่งมากก็จะเป็นสื่อนำไฟฟ้าเกือบทุกอันเลยนะถ้าเช็คดูตรงนี้